ฝากติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในช่องสวัสดีครับผมชัยดวงเฮงสวัสดีครับผมชัยดวงเฮงช่องนี้จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะเดี๋ยวได้เฮกันแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะหลากหลายสูตรกันไปแล้วก็มาดูนะฮะสำหรับในชุดสรุปกันนะครับว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นนะฮะตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะสำหรับในงวดที่แล้วเนาะก็ผลที่ออกไปก็จะเป็นที่ในหกสาม สามสองนะครับเนาะอ่ะก็เน้นบนนะครับในที่ในสามก็มาสามในบนอยู่เนาะเน้นสองนะครับตัวเดียวก็มาสองอยู่เนาะนะครับเสียดายที่ให้สองสามไปบนแต่มาออกล่างเสียดายที่ให้ไปเก้าสามแต่มาหกสาม <laughs> พี่กลับหัวนะครับเนาะอ่ะก็มาดูกันแล้วกันว่าล่าสุดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสลับในสรุปหวยเนาะอ่ะก็ย้ำว่านะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะฮะสลับสรุปหวยในงวดของวันที่หนึ่ง เมษายนนะต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะอ่ะหลายๆท่านอยากจะร่วมบุญด้วยนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะบัญชีโดยตรงชื่อบัญชีทางวัดโดยตรงเลยนะฮะวัดนนทาประชานิมิตรนะครับก็นะครับนี่แหละนี่ เปลี่ยนแค่หลังคาศาลานะครับเนาะอ่ะยังไงก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่ได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับสำหรับในที่ตรงนี้แหละอ่า อ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับเนาะชื่อบัญชีโดยตรงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันที่หนึ่งนะหลังวันที่หนึ่งเดี๋ยวผมมาอัปเดตยอดนะเดี๋ยวไปถามทางวัดนะอัปเดตยอดมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะมาแจ้งให้นะว่าได้ยอดเท่าไหร่เผื่อจะได้นำยอดไปลุ้นในงวดถัดไปเออนะฮะเนาะอ่ะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยขอให้มีบุญสัมพันธ์กันนะขอให้ได้ร่วมบุญสร้างนะครับเนาะอ่ะหลังคาให้เสร็จนะก็ยังขาดงบอีกอยู่พอสมควรนะครับเนาะอ่ะเพราะว่าวัดบ้านเกิดผมนี่ก็ไม่ได้บ้านใหญ่เนาะอ่ะบ้านน้อยๆนะครับเนาะนานๆกว่าจะมีงานแบบนี้นะเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะก็ สำหรับในสรุปก็เอามาจากในหลายๆสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นล่าสุดเนี่ย ในปกสลากนะครับ ปกสลากล่าสุดเป็นปกชุมชนนะครับ สำหรับในปกชุมชนเนี่ยนะครับก็ปก อันนี้เป็นปกปีที่หกนะครับ ข้อมูลปกชุมชนนะฮะปีที่หกก็นะครับซึ่ง เป็นปกแรกเลยนะครับของในปีที่หก ปกแรกของในปีที่หกเท่าที่ดูแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่มันปกของแต่ละปีนะมันปีแรกปีห้าปีหนึ่งปีสองเนี่ย มักจะมีศูนย์นะแต่ก็ไม่แน่นอนหรอกนะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีศูนย์เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะเพราะเป็นเพียงสถิติที่เลขออกเท่านั้นออกมาศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สองเนี่ยก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับปกสลากอันนี้ก็จะเป็นในข้อมูลนะฮะ ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นที่อยู่นะที่อยู่ของนะครับอ่านี่แหละนะวิสาหกิจชุมชนเนี่ย จะออกไหมนะครับจะออกที่อยู่ไหมแปดหกอ่าแปดหกได้ไหมแปดหกก็มีลุ้นนะฮะเพราะว่า ปกงวดถัดไปจะเป็นปกวันคล้ายวันสถาปนานะครับ อ่ากระทรวงการคลังจะครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบนะอันนี้ของปีที่แล้วนะปีล่าสุดก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะแล้วก็ครบรอบกองสลากนี่ปีที่แล้วเป็นแปดห้าปีนี้ก็ต้องเป็นแปดหกเนี่ยมันอาจจะพลิกกลับหัว ง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะอืมเนี่ย ข้อมูลที่อยู่นะข้อมูลต่างๆนะครับสลับในปกสลากล่าสุด <coughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะปกสลากซึ่งปกสลากที่ผมลองเปรียบเทียบกันเนี่ย ปกสลากที่มีรูป คนเนี่ยอยู่สองคนนะฮะอยู่หน้าปก สองคนอยู่หน้าปกเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ย เนี่ยเลขมันมักจะออกคล้ายๆกันนะฮะ อาจจะไม่เหมือนในงวดนี้มันมันมีหลายงวดนะนี่ มีอยู่สี่งวดก่อนหน้านี้นะที่ที่ปกมีอยู่สองคนนะฮะ เนี่ยมันก็ออกเลขใกล้เคียงห้าศูนย์มาห้าเก้า หนึ่งสี่มาสามหนึ่ง ศูนย์สี่มาเก้าสี่เนี่ยนะฮะเนาะเนี่ยเลขออกใกล้เคียงนะฮะ อ่ะเนี่ยผมไปเน้นให้บนนะครับลองดูแล้วกันนะใครชอบ ก็งวดที่แล้วนะฮะหลายๆท่านถามในสูตรนี้เข้ามานะครับ สูตรนี้สูตรไหนก็จะเป็นในสูตรเลขนามสัตว์นะครับ นี่ในงวดที่แล้วเน้นให้บนด้วยนะครับ เนี่ย ปกติมันมาตัวกลับผมก็เลยกลับไปให้นะครับเนาะ แต่นี้มันมาตรงๆนะเนี่ยมันมักมาในตัวกลับผมก็เลยกลับไปเป็นหกสาม นี่ก็มาบนนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ย มันหลายชุดก็จริงนะแต่ก็หาตัวเด่นมาสักตัวแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบในเด่น เก้าอ่ะมันก็อาจจะหลายตัวหน่อยนะเอาในชุดที่มีเก้าเนี่ยซื้อไว้บนตรงๆนะฮะหรือชอบในเด่นศูนย์อ่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าเนี่ยนะอาจจะน้อยๆชอบสามก็ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้าเนี่ย นะครับคนจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะอ่ะก็สูตรนี้ก็หลายๆท่านก็ถามเข้ามานะครับในงวดที่แล้วก็มาในที่ในสามหก ศูนย์หลังหวยสัญจรนะใช้ได้อีกนะงวดนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะสี่กับสามเน้นเลยนะครับในงวดนี้ จะเป็นสีไหนจะเป็นเลขสามคู่กันกับตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสามตัว สูตรสามตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับโดยเฉพาะในสูตรนี้เนี่ย สูตรนี้หลักร้อยเนี่ยเข้าเด่นล่างบ่อยมากๆเลยงวดที่แล้วหนึ่ง สอง สามมาสาม มาสองงวดก่อนสาม สี่ ห้า มาห้ามาสี่เนี่ยห้า หก เจ็ดมาห้าเนี่ยแล้วก็ในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับก็ เกือบสามตัวนะสาม ห้า ห้าเนาะมันออกสาม หก นะห้า หก สามนะอ่าหกกับห้านี่ใกล้เคียงกันนะครับก็เกือบเข้าสามตัวแล้วนะในสูตรนี้ อ่ะนั่นแหละก็มีหลายๆสูตรเนาะอ่านะครับอ่ะสำหรับในสูตรสรุปนะฮะก็ในล่าสุดเราจะได้เลขไหนนะครับสำหรับในบนนะฮะก็ ซึ่งจากในหลายๆสูตรนะเอามานะครับได้ ห้านะครับในที่ในบน จับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า แปดนะครับแล้วก็ห้า เจ็ด สามตัวนะครับเป็นเจ็ด ห้า แปด เก้า ห้า เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ด ศูนย์ หก ซึ่งบนเนี่ย กันไว้ด้วยนะครับ เผื่อมันจะเป็นเลขเบิ้ลเนาะอ่านะครับเนี่ยกันไว้หกหกหรือใครไม่ชอบก็ตัดออกไปเลยก็ได้นะครับส่วนในที่ในล่างนะฮะ ล่างในงวดนี้ให้ไปในที่ในศูนย์นะ ก็จับคู่ก็เป็นในที่ในศูนย์ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่งแล้วก็สี่ หนึ่ง ครบแล้วนะครับสำหรับในที่ในบนนะฮะถ้าถามผมว่าชอบในที่ในเลขไหนนะครับบนก็ชอบไปในที่ในศูนย์หก นะครับส่วนในล่างชอบเลขไหนนะครับล่างก็ชอบไปในที่ในศูนย์ห้านะครับ บนศูนย์หกล่างศูนย์ห้านะครับก็หวังว่าศูนย์จะมาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเน้นบนเน้นล่างให้แล้วนะอ่ะใครแคปก็แคปใครจดก็จดนะครับเนาะส่วนนะฮะในที่ในปกนี้นะครับเนาะในแผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นชัยดวงเฮนะครับผมใช้ชื่อว่าเป็นแผ่นชัยดวงเฮแล้วกันเผื่อสมาชิกถามมันเข้ามานะครับหลายๆท่านเข้ามาดูใหม่นะฮะก็อาจจะยังงงว่าเอ๊ะจะจะเอาในสูตรไหนดีนะครับมันมีหลายตัวก็เอาสูตรที่ชอบเลยนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละงวดเนี่ยมันจะไปออกในสูตรไหนซึ่งในล่าสุดเนี่ยสูตรเนี้ยก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับสูตรอะไรดีนะใช้มาเป็น สามสี่ ปีแล้วนะครับงวดก่อน ครั้งก่อนนะฮะก็ เข้านะฮะเข้าในที่ในหกสามอ่าสูตรนี้เป็นสูตรบน นะครับก่อนหน้านี้ก็เข้าบนล่างนะเก้าสี่ แล้วก็ห้าสี่ นะครับก็ถือว่าช่วงนี้ เข้าต่อเนื่องนะครั้งก่อน ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปรับปรุงกันไปแต่ในสูตรนี้ ส่วนน้อยเนาะที่มันจะเข้านะครับ สูตรรวยไปดิมักจะเป็นเลขดับนะฮะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะฮะงวดนี้อาจจะมาก็ได้แต่มันก็ มีหลายตัวนะที่เป็นเลขดังนะเนี่ยเลขดังเลขดังเลขดังนะครับเนาะ อืมอ่ะลองดูเลยกันนะแต่ ถ้าเป็นผมนี่อืม ก็บอกไม่ถูกหรอกแต่ผมไม่ชอบนะครับเนาะเนี่ย ตัดออกไปนะครับเนาะหรือใครชอบก็นำไปซื้อนะเออมันอาจจะมาออกก็ได้นะครับมันสูตรมันตกมาเป็นในซี่ในเลขดับนะครับสูตรนี้ก็เข้าบ่อยนะสูตรนี้ อย่าลืมนำไปตัดนะนะครับสูตรสี่เก้าเก้าเนี่ยนะครับแปดศูนย์หรือแปดหกหรือแปดสามเนี่ยนะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนะเลขดับเลขดับก็ถือว่าเอาอยู่นะฮะเนาะเอาอยู่ในงวดที่แล้วนะครับล่าสุดดับสิบที่มันหลุดยากมากเลยก็คือสูตรที่หนึ่งนะฮะทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย ที่มันจะหลุดเลยนี่แหละสูตรสอง สาม สี่ ห้านี่แหละนะสูตรล่างก็ มักจะมาล่างนะอืม แต่น้อยมากนะที่มันจะเข้านะช่วงนี้เข้ายากมาก สูตรลับนะฮะสูตรลับนี่ เผลอไม่ได้นะฮะเผลอไม่ได้นะครับสูตรนี้มาออกนะช่วงงวดที่แล้วก็เข้านะนะครับอืมเริ่มมาแล้วนะสูตรนี้นะครับเนาะสูตรลับ ก็หกสามมาสี่ห้าเนาะสองงวดติดๆเลยนะครับเนี่ยหกสาม สี่ห้า ก็ปกติอ่ะถ้ามันเข้าก็ขอให้เข้าสามงวดติดเลยแล้วกันอยู่ในนี้นะครับสูตรลับเป็นสูตรบนนะฮะส่วนมากมักจะมาในที่บนเพราะว่าเป็นสูตรบนตั้งแต่ผมทำที่แรกเลยเป็นสูตรบนนะก็มันก็มีบางงวดนะที่มาล่างนะฮะเนาะอ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะฮะสำหรับในแผ่นนี้แผ่นชัยดวงเฮนะฮะ แผ่นชัยดวงเฮนะงวดล่าสุดจะได้เฮไหมนะก็รอลุ้นเลยกันก็มีสูตรเก่านะสูตรเก่าก็มีนะครับสูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้วเข้าหกสามนี่ก็หลายสูตรเลยนะครับเนาะอืม มีหลายๆสูตรนะที่เข้าหกสามนะครับ เนี่ย สูตรนี้ก็อีก เนี่ย สองสูตรเลยเนี่ย มีสองสามสูตรนะที่เข้าหกสามในงวดที่แล้วนะครับ ก็มีแต่สูตรเดิมทั้งนั้นเลยนะ เนาะ อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับสำหรับในชุดสรุปแล้วกันงวดที่แล้วนะครับสรุปอ่ะให้ไปบนออกมาล่างล่าสุดก็ขอให้เข้าในตรงๆแล้วกันให้บนก็ไปออกบนให้ล่างก็ไปออกล่างนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญนะครับเนาะอ่ะ หลังคาใหม่นะทดแทนหลังคาเดิมปลวกกินก็เลขที่บัญชีก็ของวัดโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวยังไงหลังวันที่หนึ่งนะเดี๋ยวมาอัปเดตยอดอีกครั้งหนึ่งเลยกันธนาคารธกสศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม สอง อ่าเนี่ยหกสามสองในงวดที่แล้วไปออกหลายๆท่านก็ถูกโชคดี หรือว่าในงวดถัดมามันจะตัดมาตรงนี้ <laughs> นี่อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะจะได้ร่วมบุญนะขอให้มีบุญสัมพันธ์กันนะขอให้ได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับได้ร่วมบุญด้วยกันแล้วก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับเฮงๆปังๆแล้วกันสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ